ถ้าเรารู้สึกว่าชอบนะฮะ มันก็แค่นั้นเอง เวลาเราชอบพี่โอม พี่จ๋าย พี่แพท พี่ ทั้งหลายเนี่ย พี่โอเว่นใหญ่เนี่ย เราไม่เคยให้คะแนนเขาเลยนะ เราไม่เคยบอกว่าพี่โอมร้องเพลงให้ไป9คะแนนจาก10อะไรเงี้ยไม่เคย เราชอบก็คือชอบเลย ชอบวงนี้ก็ชอบวงนี้ก็ชอบเลย หรือไม่ชอบก็ไม่ชอบ แต่ด้วยรสนิยมส่วนตัวของพวกเราเองมันไม่เกี่ยวกับว่าเขาดีหรือไม่ดี นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ว่าเราไม่ตัดสินใครนะครับ
อย่างทิศทางในอนาคตของน้องๆที่
8 วงที่จะชนะวันนี้เขาต้องมีอะไรบ้าง
อ่ะ
อ่ะ
โอ้ก็น้องๆ8วงก็จะได้เข้า ค่ายแคมป์ดนตรีที่เข้มข้นมากครับสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาควรจะต้องรู้นะครับแล้วก็ อะไรอ่ะจะได้เจอกับพี่ๆเก่งๆมากๆในหลายๆสาขาของวงการครับ
นอกจากพี่ๆทั้ง4เนี่ยนะฮะก็ยังได้เจอกับอีกหลายๆท่านที่อยากจะให้วิทยาทานกับน้องๆเขาด้วยความเต็มใจนะ
ครับ
ให้เครดิตหน่อย
คนเหล่านั้น
คือใคร
คนเหล่านั้นนะครับก็ได้แก่พี่ปอนธนาลวสุดนะครับมีคุณกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่มีพี่บอยสุศยพงศ์มีคุณสเปชชี่ซึ่งก็มาเป็น supporter ของเราด้วยเป็นแล้วก็มี วง Slot Machine นี่เป็นตัวอย่างครับ
รู้สึกดีใจที่จัดเวทีนี้ขึ้นมาเพราะว่าทำให้เราได้เห็นศักยภาพมากกว่าที่เราคาดหวังไว้ซะอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวทีมีเวลาสมัครค่อนข้างจำกัดมาก คือมีเวลาแค่เดือนนิดหน่อยเองนะฮะแล้วก็สามารถฟอร์มวงได้ขนาดนี้ผมว่าถือว่าไม่เร็วเลยฮะไม่เร็วเลย
ผลงานน้องๆเป็นไงบ้างคะเพราะว่าเราให้น้องตีโจทย์ใหม่ด้วยในเพลงที่ เป็นยังไงบ้าง
ก็ ต้องถามพวกพี่ guideliner นะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวมันจะลำเอียง
ผมว่า
ได้ก่อนเลย
ก็น่ารักครับน่ารัก ก็น่ารักครับน่ารักสมวัยอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดขนาดแบบศิลปินระดับประเทศแต่ผมว่ามันมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีอยู่นะครับสามารถแบบต่อได้ในอนาคต
ได้เห็นแต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้นะคะที่สื่อสารต่อคนฟังอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นอย่างที่
โอ้ยเยอะ
แววบ้างไหม
เลยครับครับอย่างที่บอกครับ มันแบบเห็นได้ชัดว่าเด็กสมัยนี้มันเก่งกันมากเก่งกันมากๆเลย
คือแพทก็เป็นคนที่ emotional อยู่แล้วเนาะคือเราก็แบบเห็นแล้วเราอินแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยที่น้องที่เป็นเด็กมัธยมอ่ะเขาจะสามารถมีบางอย่างที่มัน deep ขนาดนั้นแล้วเขาสื่อสารออกมาให้เราได้เราก็รู้สึกว่า คิดย้อนกลับไปตอนเรามัธยมเราก็คือทำไม่ได้แน่นอนในสิ่งที่น้องจริงๆน้องๆทุกวงเลยด้วยเมื่อกี้อย่างวงล่าสุดแบบมือกลองอยู่ม.1อย่างเงี้ยคือมันแบบสุดยอดสุดยอดแล้วอ่ะ
มันกินใจตรงไหนถึงเราทำให้เราร้องไห้ได้เลย
คือแพทเคยคุยกับ พี่ๆเพื่อนๆศิลปินว่ามันจะมี คุณภาพหนึ่งที่มันไม่สามารถวัดได้มันไม่ใช่เรื่อง skill มันจะไม่ใช่เรื่องว่าเขาเล่นเปล่าแต่มันจะเป็นแบบอะไรบางอย่างที่มันลอยอยู่ในอากาศแล้วเป็นมวลที่ นั่นแหละคือความเป็นศิลปินอะมันอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาที่เราเล่นดนตรีดีหรือว่า skill ร้องเพลงได้มันคือมาตรฐานของคนที่จะขึ้นไปเป็นศิลปินอยู่แล้วอะแต่ว่าคนที่สามารถสร้างมวลในอากาศตรงนั้นได้แล้วส่งมาถึงใจคนดูอะมันคือจุดนั้นต่างหากที่มันวัดว่าจะไปถึงการเป็นศิลปินหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างที่ผ่านมาเรียกว่าเข้มข้นมาตลอดจนวันนี้เหลือ8วงสุดท้ายแล้ว
มันยากไหมกับการที่ต้อง รักพี่เสียดายน้อง
ไม่ใช่หน้าที่เราในการเลือก
เราโชคดีแหละไม่ใช่หน้าที่เรา
พี่นิกกับพี่โอ
พวกเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินเลยนะฮะ เราเชิญคนมาเป็น main supporter 20 คน พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะมีหน้าที่โหวตว่าชอบหรือไม่ชอบ แล้วทุกคนที่เราเชิญมาเนี่ยมีรสนิยมในการฟังเพลงอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยไม่มีการโหวตมั่วๆแน่นอนนะ แล้วผลที่โหวตมันจะเป็นเหมือนกับมหาชนนะฮะจริงๆ ถึงเราจะอยากจะให้คะแนนเราก็ให้ไม่ได้ครับ
อยาก ให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากกว่าแค่มาเอาผลแพ้ชนะกัน คืออยากให้เวทีนี้มันเป็น ประสบการณ์ที่พาเราไปสู่เป้าต่อไป ไม่ว่าคุณจะ ได้เรียนรู้อะไร ขอให้เดินต่อไปอ่ะอย่าให้เวทีนี้มาหยุดเราด้วย และอย่าให้เวทีไหนมาหยุดเรา ขอให้ทุกคนไปสู่ความฝันนะที่อยากเป็นศิลปินให้ได้ครับ
พี่โอ
ก็เห็นด้วยกับพี่โอครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษว่าสิ่งที่ทำให้ตอนที่ได้เข้ามาคุยกับโปรเจกต์สิ่งที่มันต่างคือเรา เน้นให้ความรู้อะครับที่ว่าในช่วงของวัยเด็กสิ่งสำคัญที่สุดคือประสบการณ์และการเรียนรู้ เพราะว่าทุกคนมีทางเลือกของตัวเอง วันนี้เขาเรียนรู้เขาอาจจะเลือกเป็นอย่างอื่นที่ไม่ได้เป็น artist นะแต่ว่าประสบการณ์เป็นสิ่งที่มีมูลค่าแล้วก็ทดแทนไม่ได้ช่วงวัยเยาว์เป็นช่วงสำคัญ มันซื้อคืนไม่ได้เหมือนกันเมื่อมันผ่านเลยไปอยากให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดครับ
นะ แนะนำมีอะไรแนะนำน้องๆ
ครบแล้วอ่ะจริงพี่โอก็พูดในสิ่งที่ตอนแรกตั้งใจจะพูดไว้แล้วคือแบบมีน้องวงหนึ่งที่เขาชื่อเรนนี่รูมนะคะแล้วเขาบอกว่าวงเขาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อหน้าฝนปีที่แล้วแล้วเขาหวังว่าหน้าฝนปีนี้มันจะไม่จบลงไป ไม่มีโอกาสบอกน้องๆแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกทุกคนตรงนี้ว่าแบบมันไม่มีใครทำให้เราหยุดได้หรอกนอกจากตัวเราเองอะค่ะคืออย่างที่พี่โอบอกคือมันไม่ใช่เวทีนี้หรือเวทีไหนที่จะมาหยุดเราได้อะมันไม่มีหรอกคำว่าล้มเหลวอะไรเงี้ยมันมีแต่คำว่าล้มเลิกก็ขอให้น้องลุยต่ออะไรเงี้ยค่ะ